สวัสดีครับวันนี้กับช่องปูบอ28อังกฤษ 33วันนี้เรามาเล่น
อั่งเปา
map เฟดดี้ตามที่ทุกคนขอมา เพราะว่า map มันถูกแบนไปแล้ว ท่านผู้ชมน่าจะรู้
ใช่ เราก็เลยมาแบบนี้แทนสมจริงเหมือนกัน
จริงเหมือนกันของจริงเหมือนกัน
คนขอมาให้เป็นฟ็อกซี่กับบอลลูนบอยใช่ป่ะ
มาแล้วต้องเป็นทุกภาคเลยที่มันเหมือนฟ็อกซี่หรือไม่ใช่ฟ็อกซี่ก็ตาม
นี่ เนี่ยเห็นไหมมาสมจริงเหมือนกัน
ของจริงเหมือนกัน
เนี่ยเห็นไหมเห็นผมไหม
อย่าดูถูก
เนี่ยเห็นไหม
ท่านผู้ชมจำคลิปนั้นได้เปล่า ที่บอกว่าขออะไรตัวอะไรมาก็ได้ ซึ่งมีคนขอมาน้อยมาก คือฟ็อกซี่กับบลูนบอยแค่2ตัวโอ้โห คืออยากได้เยอะกว่านี้อุ้ย อันนี้คือเขาให้ตามหา
ใช่ เหมือนเดิมเป๊ะ
เฮ้ ไอตัวนี้มาแล้วแต่ไอตัวนี้ปรากฏภาพแต่ยังไม่เข้าไอสองตัวนี้ยังไม่เข้าเลย
ไปเราไปเริ่มกันเลย
วิลืมกัน เราไปเติม
เริ่มมาเราอยู่เข้าอันนี้ก่อนเลย เข้าไม่ได้
โอ้ดูหลอนๆ
โอเคเข้าได้แล้วอุ้ยมีคัพเค้กไว้รอด้วยคัพเค้กเน่า
โอ้นี่มัน Five Nights at Freddy's 4คือภาค4หรือเปล่า
ใช่นี่คือห้อง
แต่ทำไมมันเป็นแบบนี้วะ
โอ้โห ทีวีทำไมมองแบบนี้แล้วมันเป็นพื้นไม้
โอเค ไปห้องต่อไปกันเลย อุ๊ยนี่ต่อไปคือนี้ อ๋อเข้าไม่ได้ ต่อไปเราไปภาคหนึ่ง เฮ้ อุ้ย น้องเฟรดดี้เต้นอยู่
เพลงลิขสิทธิ์ไม่ได้เสียงดนตรี ดังเพี้ยเพี้ยใช่ไหม
ผมติดบ็อกซ์ แช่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 
แต่ แบบนี้มีข้อดีกว่าแบบนั้นอยู่อย่างหนึ่งคือ
โจ๊ะ โจ๊ะ
บั๊กกลับไปไหนไม่ได้เลยเข้าแล้วมันเข้าให้เลย
ช
ไม่มีบั๊กแบบเข้าแล้วมันเด้งออก
ืบ ใช่ ท่านผู้ชมผมไม่เรื่องจะบอก มันเข้าได้แต่บ้านหลังนี้
คุณตามผมมาสะพานนี้เข้าได้
โอ้ ย ฮะ
เข้าไปในสะพานมีแต่ต้นไม้ต้นไม้อาจจะมีของเยอะ
U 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 Hello Hello เฮลลี่ เฮลลี่
สรุปคืออันนี้ไม่ได้ช่วยอุ๊ยตกใจฟ็อกซี่นะว่าเศษของ
ตึบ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  ตึบ
คอมเมนต์ที่สองจำได้ดีบอลลูนบอย
แต่เราต้องเป็นฟ็อกซี่ให้ครบภาคก่อน เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
อ๋อตัวที่โดนปรับแต่ง
เฮ้ย ท่านผู้ชม
เนี่ยฟ็อกซี่แบบเจลลี่
ตอนแรกผมเกิดมาผมอยู่ห้องไหนวะ อ้าว ผมมาผิดห้อง
ง่ายคุณไต่บันไดขึ้นไป
เดี๋ยวผมจะไต่ขึ้นมาทำไมวะนี่
ขึ้นมาดูตัวปรับแต่งไงตัวปรับแต่งอันนี้สามารถเป็นได้ฟรีๆ
โอเค สิ่งที่เหมือนฟ็อกซี่อีกตัวหนึ่ง คือแมงโก้ แมงโก้ โอเค แปลว่าผม ต้องทำการฆ่าตัวตายก่อน และผมจะสามารถไปเป็น แมงโก้
ขออนุญาต
แมงโก้นั่นมันม่วง
แปลงเป็นฟ็อกซี่แบบเจลลี่สีเขียว
นี่ไง
ไม่รู้นะว่ามันเจลลี่จริงไหม
นี่แมงโก้ก็จะประมาณนี้ นี่ก็จะมีโครงสร้าง skeleton เต็มไปหมด
ฟ็อกซี่มาแล้วว
โอิ้ท่านผู้ชม แล้วก็จะเป็นหัวของ skeleton แล้วก็เป็น หัวของหมาป่าตัวสีขาว แล้วก็มีมือมีเท้าก็ว่าไป เป็นงั้นแหละ โอเคทำการฆ่าตัวตายแล้วไปดูฟ็อกซี่ตัวต่อไปกันเถอะ
ฟ็อกซี่ของภาค5เลย หรือเปล่า
ภาค 5
อุ้ยเฟรดดี้สีดำเพิ่งเห็น
ว้าว ว้าว
ใครตั้ง
เรามาดูฟ็อกซี่ของภาค 5 กัน โอ้
เนี่ยพยายามหาแมปก็เจอแล้ว
ตัวนี้เป็นตัวผู้หญิง เหมือนแมงโก้เลย อย่าบอกนะมันคือแมงโก้ในเวอร์ชันที่ยังไม่พัง
ก็นั่นน่ะสิ
ชุบ ชุบ ถ้าโดดก็น่ารัก น่ารักทุกตัวเลย ท่านผู้ชมน่าจะชอบคาถานี้ คาถาที่ผมใช้ในคลิปนั้น คาถาเรียกสายลม ตอนนั้นผมยังไม่โต ตอนนี้ผมโตแล้ว เฮ้ย โอเค เราไปดูฟ็อกซี่ที่ชั้นบนกันเลย เมียว ผมเกิดไม่ได้ทำไง เกิดแล้ว
โอเคไม่มีฟ็อกซี่
ติ๊ก ติ๊ก
เพราะว่าผมขึ้นมาเช็ค
อะไรสกิปปักติ๊กปัก ชึบชึบชึบโอ้นี่มัน
อันนี้แปลงไม่ได้อ่ะ
ฟ็อกซี่
ก็ใส่หมวกอย่างเท่อยากแปลง
โอ้นี่มันบอลลูนบอย ฮึบ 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 แล้วเราไปดูฟ็อกซี่ ตัวต่อไป
ฟ็อกซี่บางตัว ถ้าตัวไหนไม่มีที่เหยียบสีดำก็แปลว่าแปลงร่างไม่ได้นะครับ
แต่ผมจะเหยียบอะทำไม
เห็น
เศรษฐี
เศรษฐีฟ็อกซี่
โอ้โหเคียวก็ยาวแปลก
เห็ นสปริงแท็บไฟไหม ผมไง
ๆเวียงเวียงเขาเรียกว่าเวียง
เชือก
แล้วตัวนี้จะไม่เดินอะไรเลยเหรอ
ทำบอยในเรื่องวันพันแมนเหรอ
โอเค เราไปดูฟ็อกซี่ตัวต่อไปกันเลย
เฮ้ย เจอชิก้าอนุสาวรีย์
วันนี้เราจะเป็นฟ็อกซี่ครบทุกตัว พอเป็นฟ็อกซี่แล้วตัวตามคำขอเสร็จก็ รีวิว เฮ้ คือเหมือนจะไม่มีอะไร
แต่ว่ามันก็สมจริง
นี่ อันนี้ใช่ฟ็อกซี่ไหม
ชิก้า
น่าจะใช่มั้ง
อุ้ยชิก้าเป็นหมุนน้อยหมดยังเหรออุ้ยโคตรเท่
น้อยปวกเด็ก
กลายเป็นชิก้าได้ยัง
โยนขนมฟิวฟิว ท่านผู้ชมผมจะพาท่านผู้ชมไป ดู ฟ็อกซี่เหมือนเดิม
ฟ็อกซี่เป็นที่ตัวเลย
ผมบอกแล้วถ้าไม่มีใครขอมาก็ไม่ได้นะ ไม่ได้ ก็ไม่ได้ดูตัวดั่งใจนะ อยากให้มาขอมานะ
เดี๋ยวเราแปลงร่างมันทั่วละ
นี่ยังไงแชะ
โอ้ย เราแปลงร่างทั่วละ
โอเคเดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาแล้วกันผมขี้เกียจแปลงร่างละ
หน้าตาคนเหรอ
หน้าตาก็จะประมาณนี้ ผมหล่อไหม ผมหล่อไหม ผมหล่อไหม
ไม่ใช่ละ คนละอย่างละ หมีสีดำ
ผมต้องซูมเข้าหน้า นี่
ซูมแล้วอย่างหลอน ถ้าผมเข้าในห้องนี้จะมี
ลักษณะการแปะตัวของผม ก็แบบเหมือนน้องผม ยกเว้นข้างหลัง วิ แล้วเราไปดูบอลลูนบอย
จะไปไหนไม่ได้สีดำมาแล้ว
นี่บอลลูนโบบอลลูนบอยบอลลูนลีอยู่บอลลูนลูลู
ต้นขอ
อ๋อภาคอื่นไม่มีอีกแล้วมีแต่ข้างบนโอ้ คุณเป็นคนที่โชคดีมาก ที่ขอบอลลูนบอยมา ใครขอบอลลูนบอยมานะ ผมลืมแล้ว ไอ้เต้า
ไอ้เต้าอะไร
อย่าทำให้มันลิขสิทธิ์ มาเรามาตามหาบอลลูนบอยวันนี้กัน ตึบตึบ ในที่สุดผมก็เจอบอลลูนบอย ที่เป็นก้อนหิน อู้น่ากลัวมากเลยท่านผู้ชม
น่ากลัวมากเลย
มันน่ากลัวมากเหมือนถือลูกอมมาเคาะหัวตัวเอง ไปรีวิวกัน แต่เวลาสนุกแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย ฮ่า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 
เฟรดดี้ก็เต้นไป
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เข้าไปจุ่มกับเฟรดดี้เลย
เสียดายแมปนี้เต้นไม่ได้ หรือเปล่า มาตัวที่ผมอยากเป็นนะใช่ไหม
คือหมูที่อยู่ในเตาหมูกระทะ
มันจะเป็น ชิคชิคบินไม่ได้เอา เฮ้ยท่านผู้ชม มันเกิดอะไรขึ้น ผมติด ผมต้องทำการ ฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตาย
ผมต้องการออกแมปแล้วเข้าใหม่เพราะผมบั๊กอะไรไม่รู้
ชืบชืบ
บั๊กหันหน้าไม่ได้
ชืบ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  ครับ ติดบั๊กเหมือนเดิมใครคิดจะเป็นตัวนี้ก็ เปลี่ยนความคิดของคุณซะ
ไม่ต้องไปแล้ววิ่ง
แล้ววิ่งเหรอ แล้ววิ่งเลยเหรอ
ใช่ไปแล้ว
แล้ววิ่ง
วิ่ง
แล้ววิ่ง
ถ้าคุณเป็นไม่ได้เดี๋ยวผมเป็นเอง อุ้ยแต่ผม ตกใจ
อายุน้อย100 ล้าน
อันไหน
ชิกะ
สกาอนุสาวรีย์เหรอ
ใช่
อนุสาวรีย์ เนี่ย <laughs> อนุสาวรีย์
โอเคคุณถอยผมพร้อมแล้ว เฮ้ย
ไปที่เดิม คุณไม่ต้องเหยียบลึกคุณเหยียบแค่นิดนึง
ผมออกแมปเพื่อไปแยบอ่ะ
ทำไมผมเดินช้าเดี๋ยว
นี่ แมปมันก็จะเป็นประมาณนี้
ทำไมผมใส่ชุดเหมือนพระเยซูเลย
อายุน้อย100 ล้าน โอเคก็ <laughs> ถ้า ใคร เกลียดคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้
กด dislike
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ลาก่อน ท่านผู้ชม
ห้ามกดดิ